บ่ใจอย่าโพสต์นะครับเว้าง่ายๆอย่ามาแสดงกามดา ให้คนอื่นเห็นนะครับเกิดอีหยังขึ้นครับพี่น้องสำหรับมีคนโพสต์แล้วก็ จนผู้ใหญ่บ้านนะครับ ได้เข้าไปคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นนะครับว่าถามมันเกิดอีหยังขึ้น สำหรับคนโพสต์นะครับก็คงสิเป็นศิลปินนักร้อง ค่ายหนึ่งนี่แหละครับ เพิ่นบอกว่าคอนเทนต์ด่าแม่แฉเมีย บัฟศิลปิน เพื่อสร้างกระแสให้เจ้าของได้เป็นอินฟูมีชื่อเสียงเพียงได้เงิน รวยล้นฟ้าแบบบ่สนห่าเหว อะไรที่เกิดขึ้นในสังคมแฟนคลับ เอฟ ซี ด่ากันสาดเสียเทเสียให้กัน สังคมแตกแยกแต่สังคมกลับชื่นชมกับคอนเทนต์แบบนี้เนาะ นี่คือ เพิ่นได้โพสต์ ข้อความไว้นะครับ ผู้ใหญ่บ้านนะครับ เพิ่นก็เลย ได้เข้าไปแสดงความคิดเห็นนะครับเพิ่นว่าจังใด แล้วอะไร สำหรับศิลปินท่านนั้นนะครับได้ตอบคอมเมนต์ว่าบ่มีอะไรครับ ผู้ใหญ่บ้านต่อครับแล้วคุณเป็นหยัง เพิ่นนั้นตอบว่าบ่ได้เป็นหยังครับ มีหยังโทรมาอย่าน้ำลาย ศิลปินเพิ่นว่าบ่ได้ว่าให้ไผครับสบายใจได้เลยครับ คนก็มาต่อคอมเมนต์ว่าอย่าแสดงลูกผู้ชายหน่อย อยากมีแสงติงานบ่มีละน้อ อ่านี่ล่ะครับ ไปถามคนที่คอมเมนต์นะ ว่าบล็อกทำไม นี่ครับ คนเฮาเนาะมันบ่ได้อยู่ซื่อๆคือว่าตัวเจ้าของ เก่งบ่ หาแสงบ่ มันย้อนเข้าตัวทั้งนั้นล่ะครับที่ว่ามาอยู่นี่ เขาแฉหม่องใด ด่าหม่องใด มันเกิดอิหยังขึ้น ฮู้จักคักแท้บ่ คือมาแสแบบนี้โพสต์ไปปานเก่งกล้าเนาะครับเนาะอืม นี่เป็นจั่งใดบัดนี้ คอนเทนต์ด่าแม่ไผไปด่าแฉเมียอิหยัง แฉตรงไหน มีคำไหนที่ไปแฉบ่ สร้างกระแสตรงไหน แล้วได้สร้างอยู่บ่บ่ได้สร้างยากก็เบิ่งแหน่ติ เออตัวเจ้าของเบิ่งปานใดนี่มาว่าบ่สนหาเหวเออสังคมแตกแยกแตกแยกมันผู้ใดแตกแยก ไผมักไผมักมัน มันบ่ได้เกี่ยวกันดอก คุณสิมาเว้าจังซี่กูว่ามันถูกแล้วบ่ แล้วว่าสังคมกลับชื่นชมกับคอนเทนต์แบบนี้คอนเทนต์อีหยัง มันเรื่องจริง ยอมรับได้ก็ยอมรับยอมรับบ่ได้ก็แล้วแต่มันของไผของมันความคิดไผความคิดมัน เราคือกันเอ่ออย่างที่ผู้ใหญ่บ้านถามว่าเอ่อบ่มีงานบ่หาแสงเราไผหาแสงกันแน่ครับเออ อยากได้คอนเทนต์บ่เอาก็เฮ็ดไปแบบนี้ หรือว่าอยากเกาะกระแสเพิ่นบ่ครับถึงเข้ามาแสดงกล้ามดากแบบนี้ คิดว่าตัวเจ้าของแน่ อืม อยากได้ ทัวร์ไปลง อืมมันไผกันแน่ที่ต้องการแบบนี้ครับ งานบ่มีบ่ มันแม่นคือเพิ่นถามบ่ครับ บ่มีหยังก็โทรคุยก็ได้ครับอยากคุยหยังก็คุยไว้แต่มาเฮ็ดจั่งซี้ผมก็ว่ามันบ่คือดอกคุณมาบ่นักเลงพอนี่หว่า มาโพสต์แบบนี้เพราะเขาถามจั่งซี้เปิดหน้าแล้วคุยติล่ะ คิดว่าแน่ติ คุณมันต่างกันหยังเป็นพระเอกบ่ เออ เว้าติล่ะครับกล้าติล่ะตัวเจ้าของต้องฮู้ที่ว่าโพสต์มันสื่อหยังขึ้นมา ต้องการว่าให้ไผ เว้ามาครับบ่ต้องมาแอ๊บแบ๊วเดี๋ยวสิเฮ็ดว่าตัวเจ้าของเป็นคนดีบ่ เขาบ่ได้อ่อนซ้อนนำดอกครับ มีแต่ไผสิ ว่าให้ติครับ เดี๋ยวก็ทัวร์ไปลงครับ มันสิได้ฮู้ตัวครับ อยู่กับโซเชียลเนี่ยคิดว่า ตัวเจ้าของเก่งกล้าสามารถบ่ครับ รับได้หรือบ่ได้ก็แล้วแต่ดอก มักแบบนี้ คิดว่าอยู่ค่ายเพลงแล้ว มี เอฟ ซี สิก็สิซอยก็สินั่นสินี่บ่ครับ คิดคักบ่ อย่าสะฟ้าวบอกเด้อหรือว่าวิธีการหาเงินแบบนี้ อยากให้คนไปคอมเมนต์หลายๆบ่ เออมันคือไผเฮ็ดไปลอกเลียนแบบเขาบ่ เฮ็ดเอาโลดคอนเทนต์จังซี่อยากให้คนว่า อยากให้คนด่าคอนเทนต์อีหยัง นี่ล่ะเขาเอิ้นคอนเทนต์หาเหว อยากให้คนด่าเฮ็ดดีๆบ่เป็นบ่ มักคักแบบนี้ ซุมื้อนี้แสงมันมักแบบนี้แหละครับคนหาแสงแบบ เอ่อ หาเพื่ออยากให้คนมาด่าเจ้าของนี่ พวกนี้เป็น บ่ปกติตัว เฮ็ดลงไปครับเอาอีกติล่ะโพสต์มาหลายๆโลดเขาอ่อนซ้อนมือเฮงครับเออแฮงดีคือกันล่ะอยากฮู้คือกันล่ะว่าเอ่อเขาสิ เว้าจั่งใด ตอนนี้เพิ่นก็ยังม่วนซื่นอยู่นะครับเนาะ เอ่อเข้ามา แสดงความคิดเห็นใน ที่เพิ่นเว้าไปนั่นแหละอืม นั่นล่ะครับซุมื้อนี้ คนเฮามันก็ เห็นบ่คั่น คุณแม่นอีหยัง มันเกี่ยวอีหยังกับเพิ่น มันก็ต่างคนต่างอยู่กับชีวิตไผชีวิตมัน มักดอดนี่ล่ะ แสง แต่แท้จริงก็ต้องการแค่นั้น บ่มีผู้ใดเงิดดอกครับงานก็งานไปครับอยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ดไปผู้สุภาพบุรุษใหญ่ อืม บ่ต้องไปว่าหยังดอก เบิ่งตัวเจ้าของเอาตัวเจ้าของให้มันรอดครับ ต่างคนต่างอยู่ครับ มันเกิดเพราะหยังล่ะครับบ่ต้องเว้าดอกว่าสังคมมันบ่เสื่อมดอก คนมันเสื่อมบ่ฮู้จักบ่ ผู้ใดว่าสังคมมันก็อยู่ของมันล่ะครับจิตใจคนน่ะมันเป็นเอง เออบ่ต้องไป อวดอ้างสรรพคุณตัวเจ้าของหรอกครับ หยังมันยังมันฮู้ตัวดี สิเฮ็ดหยังทุกสิ่งทุกอย่างนี่ถ้าบ่ฮู้จักนั่นบ่แม่นแล้วครับ สิไปตั๋วผู้ใดมันบ่มีผู้เชื่อครับอืม ไปเว้าผู้ใดฟังแต่ว่าตัวเจ้าของเว้ามันบ่เกี่ยวกันน่ะบ่โยงกันน่ะ ไปเบิ่งที่ในคอมเมนต์แม่นบ่คั่น บ่ต้องไปแสดงความคิดเห็นว่าตัวเจ้าของจังซั่นจังซี่ดอก แต่พอเขาถามว่าจิตใจหน่อยเออให้มันฮู้ตัวครับว่าเฮ็ดอีหยังอยู่ โอ้ยบ่ซั่นก็ใส่กระโปรงโลดไปถ้าบ่ใจอ่ะ นี่แหละครับคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นใน เร็วๆนี่ล่ะส่วนมากสิมีคนดอดเข้ามาหาแสงนะครับก็แล้วแต่ล่ะครับอยาก เฮ็ดหยังก็เฮ็ดไป เรื่องของคุณถือก็ด่าหรือว่าคนฮักอะก็แล้วแต่คุณนะครับ อ่า ก็ตามนั้นนะครับสิ่งที่เห็น บ่ต้องมา ลบเลี่ยงหรือว่า อิหยังหรอกครับ ยอมรับก็แค่นั้นครับไม่ผู้ใดว่าดอก ถ้าบ่ทั่วไปลง นั่นแหละครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับเกิดขึ้นจริงนะครับที่คนไปโพสต์แล้วก็ แสดงความคิดเห็นแบบนี้ อันนั้นก็แล้วแต่ครับเขาสิบอกให้ไผหยังก็เฮาก็พิจารณาเบิ่งนะครับบ่ได้เกี่ยวหยังดอก ฮู้ๆกันอยู่นะครับว่าคนมันต้องการแสง